วิวัฒนาการของนาฏศิลป์และการละครไทย ยุคน่านเจ้าสุโขทัยกรุงศรีอยุธยา ยุคน่านเจ้าพวกไตคือ ประเทศไทยเรา แต่เป็นพวนที่ไม่อพยพลงมาจากเกาะ ดินแดนเดิมชีวิตและความเป็นอยู่ของพวกไตเป็นแบบข่าวเหนือของไทย พวกไทยนี้สืบสายมาจากสมัยน่านเจ้าและได้ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไว้อย่างเดียวกับภาคเหนือไทย การละเล่นของไทยในสมัยน่านเจ้านอก การแสดงต่างๆในสมัยน่านเจ้า มโนรา ระบำนกยูง ระบำหมัวเกาะ การแสดงสมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยได้มีการคิดต่อกับชนชาติที่รับอารยธรรมอินเดีย เช่น พม่ามอญ ขอมมอ เป็นต้น ทำให้คนไทยได้รับวัฒนธรรมทางด้านการละครของอินเดียเข้ามา ส่งผลให้ศิลปะแห่งการละเล่นพื้นเมืองของไทย คือ รำและระบำได้วิวัฒนาการขึ้น โดยมีการกำหนดให้เป็นแบบแผนและบัญญัติคำที่เรียก ศิลปะแห่งการแสดงดังกล่าวข้างต้นว่า โขนละคร ฟ้อน รำการละครไทย มีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นพื้นเมืองของไทย และจากคติของพราหมณ์ที่มีการรำบวงสรวงตามเทวสถานในอินเดีย จึงเกิดละครแก้บนขึ้นกล่าวโดยสรุป สมัยสุโขทัย มีการแสดงละครเป็นเรื่อง คือเรื่องนโนราและเกิดละครแก้บนนาง การแสดงต่างๆในสมัยสุโขทัย ระบำเทวีศรีสัชนาลัย ระบำเทวารีศรีเมืองบางขลัง ระบำสุโขทัย การแสดงในสมัยอยุธยา สมัยกรุงศรีอยุธยาละครไทยเริ่มจัดระเบียบแบบแผนให้รัดกุมยิ่งขึ้นมีการตั้งชื่อละครที่เคยเล่นกันอยู่ให้เป็นไปตามหลักมากขึ้นมีการแสดงเกิดขึ้น ในสมัยนี้หลายอย่างเช่นละครชาตรี ละครนอก ละครในมีการนำการแสดงละครพื้นบ้านและวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสม นาฏศิลป์ไทยได้รับอิทธิพลแบบแผนตามแนวคิดจากอินเดียเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าและคำนานการพ้อนรำโดยผ่านเข้าสู่ประเทศไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมคือผ่านชนชาติ ชวาและเขมรก่อนที่จะนำมาปรับปรุงให้เป็นรูปแบบตามเอกลักษณ์ของไทยเช่น ตัวอย่างของแทงรูปปางนาฏราชที่สร้างเป็นท่าการร่ายรำของพระ อีควรซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ท่า ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามบ้านเมืองปราศจากคึกสงคราม จึงเป็นสมัยที่ศิลปะโขนละครเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีแบบแผนการแสดงละครอย่างเคร่งครัด มีการกำหนดตั้ง ชื่อชนิดของการแสดงละครตามจารีต ขนบนิยม และที่มาในการแสดง การแสดงในสมัยธนบุรี สมัยธนบุรีชั่วจบศสองพันสามร้อยสิบถึงสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในสมัยนี้เป็นช่วงต่อเนื่องจากสงครามในสมัยอยุธยา ทำให้ศิลปินกระจายไปในที่ต่างๆ เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ปราบดาพัดกรุงธนบุรี จึงมีการฟื้นผู้ละครใหม่และรวบรวมศิลปินต่างๆให้มาอยู่รวมกันพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทลบละครเรื่องรามเกียรติขึ้นอีกละตอน